iMilab ซี สามสิบ นะครับ อ่า ลูกค้าส่งมาในอาการที่ว่าตัวกล้องหมุนซ้ายสุดขวาสุดไม่ได้ หรือเรียกสั้นๆว่าอาการไม่หมุนนะครับ อ่า อาการก็จะประมาณ อ่า ให้กดเวลาเรากด กดไปนะฮะ อ่า มันจะไม่ไปนะฮะ
อืม
อ่า เดี๋ยวมาดูวิธีการแก้กันนะครับ
กดซ้ายขวาไม่ได้
อ่า นี่หมุนซ้ายขวาไม่ได้นะครับ อ่า เบื้องต้น
อ่า
กล้องออกก่อนนะครับ นำสายออกก่อน การคาลิเบรตตัวกล้องนะครับ อ่า หมุนนะครับ หมุนซ้ายสุด
ให้ดังกึก
ขวาสุด
มีเสียง
อ่า ให้รู้สึกว่ามันสุดดังกึกนะครับ นี่นะฮะ ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะฮะ
เพื่ออันนี้ทำเพื่ออะไรครับ
อ่า เพื่อเป็นการคาลิเบรตตัวมอเตอร์นะครับ บางทีเนี่ยนะฮะ การที่มอเตอร์อยู่ในจุดจุดเดิมนานๆ อย่างเช่น บางบ้านนะฮะ ลูกค้าอยู่โฟกัสตรงนี้นานๆ เป็นระยะเวลานานๆ สักพักหนึ่ง อ่า อาการมอเตอร์อาจจะมีการจดจำ อ่า จดจำในทิศทางนี้นะครับ พอเวลาจะมีการสั่งงานเนี่ย เกิดอาการฝืดได้ หรือเกิดอาการที่มันมีการหยุดจุดแข็งตัวของมันนะ ทำอาการเวลาจะกดสั่งงานครั้งต่อไปเลยอาจจะไม่ไปนะฮะ เราเลยต้องมีการทำการคาลิเบรต อ่า เพื่อเคลียร์ อ่า จุดต่างๆของตัวมอเตอร์นะครับผม
ให้มันคลาย
อ่า อ่า ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวพังนะครับ เพราะอันนี้มันคือการคาลิเบรตตัวมอเตอร์นะครับ อ่า
เราลองดู
เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ อ่า
เมื่อกี้กดซ้ายขวาไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ อ่า เห็นไหมฮะ อ่ากล้อง
อ่า
กล้องพอมันเริ่มบูต
มีการ เริ่มบูตอ่ะเริ่มหมุนกล้องละ เมื่อกี้ไม่หมุน ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะ หมดละ อันนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราตั้งแต่แรก
อ่า
กลับมาที่เดิมมันเป็นตัวจับกัน
อันนี้อันนี้เป็นการตรวจจับของกล้องนะฮะ ตรวจจับการเคลื่อนไหวของมนุษย์นะฮะ
เราจะหัน
ทีนี้มาดูการสั่งการนะครับ อ่า อ่า นี่ซ้ายสุดนะครับ
อ่ะ หมุนละหมุนละ
อ่า สุดแล้วนะครับ ตัว ตัวแอปจะบอกว่าไม่สามารถหมุนได้ อ่า ต่อไปขวาสุดนะครับ
ก็คือสุด อืม อืม ได้ปกติขึ้นลงขึ้นลงได้ไหม
สุดแล้วตัวแอปจะบอกฮะไม่สามารถหมุนได้นะครับ
อ่าเริ่มเปิด มีอาการเปิดของมอเตอร์อยู่
การฝึก เพราะในกรณีนี้ก็เกิดจากการบางทีนะฮะ การที่เราหมุนไปสุดกดดันสุดนานๆนะฮะ มอเตอร์มันอาจจะ
ล็อก
อยู่ล็อกอยู่ในจุดของมันนะฮะ อ่า เดี๋ยวลองดูอีกทีนึงเพื่อการ ให้มันสุดกลับไปที่เดิม ตรงนี้นะฮะ หมุนกลับไปอย่างนี้นะ
อันนี้เวลาแก้ปัญหาก็คือ มอเตอร์ต้องเปิดก่อน อันนี้น่าคือน่าจะมีปัญหาใช่ป่ะตัวมอเตอร์ มอเตอร์น่าจะมีปัญหาถ้าลักษณะนี้มันไม่ไปแล้ว
อ่าอาการนี้อาจจะบางทีก็อาจจะเป็นที่ตัวสัญญาณส่งมาช้าด้วยฮะ ระดับหนึ่ง ลองดูอีกทีนะฮะ
มอเตอร์เปิด
เพราะบางทีการตั้งค่าบางทีกล้องมันจำจุดเดิมนะฮะ
เริ่มหลุด
นี่ อันนี้นะ เดี๋ยวดูใหม่ อ่า ที่แอปมันแจ้งว่าสุดแล้ว แต่ตัวกล้องยังไม่สุดนะฮะนี่นะเป็นอาการที่มันต้องทำการ
ก็คือว่า
calibrate นะฮะ เพราะเมื่อกี้เราทำหมุนซ้ายสุด แอปบอกสุดแล้ว แต่ตัวกล้องยังไม่สุดนะเนี่ย
อืม อ่า
จริงๆมันต้องมาอย่างนี้นะฮะ
อ่านี่คือสุดแล้ว
อ่าแล้วกลับไปใหม่ นี่นะครับ เป็นสาเหตุที่เราจะต้องทำการ calibrate เพื่อเคลียร์ค่าของตัวมอเตอร์นะฮะ
manual เขาเรียก manual calibrate
อ่า manual calibrate ซึ่งตัวแอปเนี่ยบางทีมันขึ้นสุดแล้ว แต่บางท่านไปกดค้างไว้นานนะฮะ ทำให้ตัวมอเตอร์มันดันไปอีกนะฮะ ค่ามันเลยไม่ตรงกันในแอป
อืม
อ่า ถ้าสุดแล้วปุ๊บเราก็ต้องปล่อย
เราต้อง calibrate บ่อยๆใช่ไหมถึงมันจะอยู่ตัว
ใช่ครับ ถ้ามีอาการนี้ถ้าบางทีก็เกิดจากการที่ดันสุดจนจนมอเตอร์มันฝืนตัวมันเองฮะ อ่า ถ้ามันสุดแล้วเราก็ปล่อย แต่ถ้าเราไปกดจนสุดสุดแล้วมันฝืนมอเตอร์ไปบางทีการที่มันไปค้างของตัวมอเตอร์ก็เป็นได้ครับ
อืมโอเค
ลงปกตินะครับ
ก็ก็คือว่าถ้ามีอาการแบบเนี้ย ก็พยายามเอามา calibrate หมุน บ่อยๆสักช่วงหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งเพื่อจะให้มอเตอร์มันคลายตัว
ใช่ อ่าใช่ครับ
แล้วก็ให้มันล็อกตรงล็อกของมันอ่ะ แต่ว่าตั้งทิ้งไว้นานๆมอเตอร์มันก็จะ จับล็อกมอไอช่องของมอเตอร์เฟืองของมันอ่ะคงอยู่ที่อันนั้นเวลาหันก็หันไม่ได้ติด
ใช่ อ่า เนี่ยฮะ ถ้า ถ้าตั้งตรวจจับการเคลื่อนไหว กล้องก็จะหมุนเองปกติ
มันก็จะ อืม ก็คือเบื้องต้นให้เอามาทำอย่างเงี้ย
อ่า
สักสักพักหนึ่งเพื่อให้มันคลายตัว
ใช่
โอเคถ้าบอกคลายตัวแล้วมันก็คือใช้งานได้ปกติลูกค้าก็จะได้ไม่ต้องส่งเสียเวลาส่งกลับมา
ใช่ ใช่ เบื้องต้นเป็นการวิธีการแก้ไขเบื้องต้น
อืม จริงๆอุปกรณ์มันก็ไม่ได้มีอะไรที่ เสียหายหรือเสียอะไรภายใน ถ้าทำแล้วมันไม่หมุนเลยก็น่าจะมีปัญ
อ่าถ้า ถ้าทำการ calibrate ที่เราแนะนำแล้วไม่หมุน ลองทำสองรอบสามรอบ อ่า แล้วยังไม่หมุนอีกอ่ะ
อาการคือไม่มีอาการหมุนเลย
อ่า แล้วก็อีก อีกวิธีหนึ่งในการเช็ค ถ้าสมมติตอนที่หมุน หมุนกล้อง แล้วถ้ารู้สึกไม่ได้ยินเสียงเฟืองกึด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  อ่า อาจจะเป็นที่ตัวมอเตอร์หรือเฟืองเสียจริง
อืม
อ่า แต่ถ้าเราหมุนแล้วได้ยินเสียงเฟืองกับมอเตอร์มันทำงาน อ่า อันนั้นอาจจะเป็นที่การที่อาการล็อกของมอเตอร์ อาการล้าที่ที่เราแนะนำไป แต่ถ้าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย อาจจะเป็นที่ตัวมอเตอร์เสีย
อืม โอเค
โอเคครับ